ยครับ มาดิ มาดิ มา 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 มาดิ มันจะใหญ่สักแค่ไหนฮะ ฮะ มาดิ มาดิ เอาดิวะ เอาดิ หนอพังไม่เป็นไร หลุด ไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุดครับ ไม่หลุดเว้ย เอาดิ เอาดิ เก่งแค่ไหน มา มาดิ มาดิครับ มาดิ หูย โอ้ ช่วยด้วย โอ้โหย โอ้ย ใส่สวิงไม่ได้ โอ้